Is an A I-generated host selling makeup products when most human hosts are asleep.
พิธีกร เสมือนที่สร้างด้วย เอ ไอกำลัง เป็นที่นิยมอย่าง มากในวงการช้อปปิ้งออนไลน์ ของจีนเนื่องจากเจ้าของธุรกิจ
Digital hosts are nothing new.
จำนวนมากต้องการจ้างพิธีกรเอ
Several major brands have been using them since twenty twenty,
ไอ มารีวิวและขายสินค้า
but their market infiltration is still very limited.
พิธีกร เอไอ มีข้อได้เปรียบด้วยต้นทุน ที่ต่ำกว่าการจ้างพิธีกรที่เป็น
Industry expert Han Yu says
มนุษย์เพราะลงทุนสร้างพิธีกร
digital hosts of live streams.
助人直播呢，它可能会代替一些以前比较
เอไอ เพียงครั้งเดียว สามารถทำงานได้อย่างคุ้มค่าทุกที่ ทุกวันทุกเวลา
低廉的那种直播间或平播的这种直播间，
เจ้าของแบรนด์ดังหลายแบรนด์เริ่มใช้พิธีกร
它不会，它不会去。
เอ ไอเป็น ส่วนหนึ่งในการไลฟ์มาตั้งแต่ปี
For this are self-evident.
สองพัน
Digital streamers simply can't replicate the emotional connection To host that's much better at communicating.
ยี่สิบ แต่ผู้ก่อตั้ง Space Time Beat บอกว่า นักไลฟ์ เอ ไอสามารถช่วยในการไลฟ์ได้ประมาณหนึ่งด้วยข้อดี
Simultaneously streaming on separate accounts.
ที่ต้นทุนที่ถูกแต่ยังไม่สามารถ สื่อสารกับลูกค้าได้ดี
Another key advantage,
เท่ากับมนุษย์
when you use a three D avatar, the human streamer behind the images can take on any appearance and gender.
ขณะที่การ พัฒนาพิธีกรเอ ไอ สามมิติที่สมจริงมากขึ้นช่วยดึงดูดลูกค้ากลุ่มหนึ่งได้มากยิ่งขึ้น
So, when consumers
Why not?
นักช็อป ออนไลน์มอง
It serves the same purpose.
ว่าพิธีกร
What difference uh, does it have?
เอ ไอทำหน้าที่ได้ดีไม่ ต่างจากมนุษย์และนำ
I would actually
เสนอสินค้าได้อย่าง
sit down to watch an A I live streaming of a product that I'm interested in.
น่าสนใจ แม้กระแสพิธีกรเสมือนหรือพิธีกร เอ ไอ จะแพร่หลาย มากขึ้น
Look at these three virtual streamers.
แต่แอปพลิเคชันยอดนิยมอย่าง ดู อินห้ามใช้
They're in fact the same person, simply clones.
พิธีกรเสมือนนำเสนอสินค้าเนื่องจากมองว่า
And salesmanship that real humans can achieve.
คุณภาพยังไม่ได้มาตรฐาน
Now.